สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถมือ 2 ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเรามีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากเช่นเคยใครกำลังมองหารถ SUV ไว้ใช้ในครอบครัวนะครับสมรรถนะดีๆความหรูหราระดับ flagship แนะนำคันนี้เลยครับ Honda CRV 2.4 EL นะครับคันนี้ได้เป็น All Wheel Drive 4 Wheel Drive ไปเลยนะครับรุ่น top option เต็มได้ปี 2019 รถใหม่ป้ายแดงคันนี้1.6 ล้าน วันนี้จัดให้เลยครับคุ้มๆ 779,000 บาทเท่านั้นนะครับ 779,000 บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์110,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง นี่แหละครับ รถสวยประวัติศูนย์แบบนี้นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ โทรมาเลยครับ 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถเก๋งสวยๆ ไว้ใช้เท่านั้นนะครับ คันนี้ CRV นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ สวยคุ้มค่า น่าใช้แค่ไหน ออปชั่นดีแบบไหน ไปครับ คันนี้นะครับ ได้เป็นโฉมเรียกว่าโฉมใหม่แล้วนะครับเนี่ยฮะดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED ให้เลยแบบนี้นะครับ ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยว ครบชุดในตัวนะครับ ปรับแบบออโต้ด้วยนะครับ ปรับความสว่างออโต้ เปิดปิดออโต้ด้วยนี่แหละครับไฟหน้าอัจฉริยะสวยๆแบบนี้ ด้านล่างนะครับได้เป็นชุดไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าสวยๆนะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับโครเมียม 2 ชั้นโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวขาวๆใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถฝากระโปรงสวยๆเดิมๆแบบนี้ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้รอรับประกันโครงสร้างด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ 100% ครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนี่แหละฮะเอาไปใช้กันครับคุ้มค่าแน่นอน CRV คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยด้านล่างนะครับออปชั่นเต็มเหมือนเดิมครับล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน two-tone นะครับหน้าเงาซอกดำขอบ 18 ยางมิชลิน Primacy SUV นะครับนุ่มเงียบจัดไปเลยลงตัวมากๆนะครับได้ปี 22 ใช้อีกยาวๆเลยนะครับดิสเบรก4ล้อสวยๆคุ้มๆนะครับด้านในนะครับนี่ฮะชุดปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีลุยน้ำท่วมไม่มีลุยหนักมาแต่อย่างใดนะครับคันนี้กระจกเดิมแท้ Honda ชัดเจน นะครับด้านข้างนะครับรุ่นนี้นะครับได้เป็น EL 4 Wheel ความปลอดภัยมีมาให้ด้วยกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยไฟเลี้ยว LED มีให้ที่สำคัญนะครับนี่ฮะได้เป็นกล้องนะครับกล้องมองข้างเป็นกล้อง safety นะครับมุมอับสายตาเวลาเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็ช่วยมองนะครับมอเตอร์ไซค์เวลาจะลงรถต่างๆนี่แหละครับช่วยมองนะครับปลอดภัยยิ่งขึ้นความปลอดภัยดีมากๆนะครับคันนี้นะฮะคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry ด้วยนะครับกุญแจ EMO แบบ Smart Entry นะครับ กระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานชัดเจนนะครับแบบนี้ เนี่ยฮะกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานเลยนะครับ กระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานนะครับตรงนี้ติดฟิล์ม 60 รอบคันมาให้เรียบร้อย นะครับดูหรูหราดูหรูหราภายในยิ่งหรูเข้าไปใหญ่เลยครับนี่ฮะด้านในนะครับได้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มสวยๆนะครับดีไซน์ดีมาก นี่ครับความพรีเมียมอยู่ตรงนี้นี่เอง Honda CRV นะครับถือว่าเป็นรถ SUV ระดับเรือธงเลยของค่าย Honda นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆใดๆก็ตามนะครับจะมาอยู่ในรุ่นนี้ก่อนที่จะไปรุ่นอื่นนี่ฮะสวยคุ้มค่าลงตัวนะครับตัดสลับกับตัวพลาสติกลายไม้ สวยๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับมือเปิดสีเงินนะครับ piano black มีให้พนักแขนนะครับแบบหนังนะครับกระจกไฟฟ้า4บาน full auto เลย นี่นะฮะสวยๆคุ้มๆนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพง tweeter ต่างๆมีให้นะครับขอบประตูสวยๆเดิมๆไม่มีพ่นสีสาดทับแน่นอนรับประกันเลยนะครับหูกลอนสวยๆเดิมๆครับนี่ฮะนะครับตัวน็อตนะครับเสาบีไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดไม่มีโดนไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับบริเวณแผ่นเพลทเนี่ยครับตัว rivet หมุดย้ำไม่มีแงะแกะเกานะครับสวยเดิมแน่นอนครับ scuff plate นะครับติดจากศูนย์เลย CRV ชัดเจนคันนี้นะครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางบริเวณคนขับมีหนุนหลังด้วยนะครับเบาะปรับดันหลังให้นะครับ side airbag นะครับแอร์แบ็กด้านข้างมีให้แอร์แบ็กให้มาเยอะมากนะครับคันนี้ รอบคันเลยนะครับแอร์แบ็กรอบคันเลยสวยคุ้มค่ามากๆนี่ฮะคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆกริบๆแบบนี้นะครับเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนั่งดีมากนะครับเดินทางไกลสบายมากเลยที่สำคัญวิสัยทัศน์นะครับนั่งดีด้วย CRV นะครับเบาะหลังข้อดีนะครับ7ที่นั่งนะครับเป็น7ที่นั่งที่ปรับพับ custom ได้เบาะพับใส่ของได้หมดเลยนะครับเดินทางท่องเที่ยวนั่งสบายด้วยนะครับเดินทางไกลสบายมากๆด้านข้างนะครับนี่ฮะวัสดุข้างๆนะครับสวยๆเป็นหนังบุนุ่มพรีเมียมเลยนะครับด้านหลังก็ได้เป็นแอร์หลังมาให้ USB charger ให้2จุดนะครับด้านหลังก็จะได้เป็นไฟส่องแผนที่ให้เป็น LED นะครับ Full LED ชุดแอร์หลังมีให้นะครับ2ตอนแบบนี้เลยสวยๆ ISOFIX มีให้นะครับตรงนี้ก็พนักแขนก็จะมีเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับหรูหราลงตัวเบาะพับนะครับแบบ 70-30 ตรงนี้นะครับพับได้สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับได้เป็นลำโพง tweeter ด้วยออปชั่นดีครับปกติลำโพง tweeter จะมีแต่บริเวณคนขับคู่หน้านะครับตรงนี้ลำโพง tweeter หลังมีให้ด้วยหูกรสวยๆเดิมๆเราได้อะไรครับคันนี้เราได้ความประหยัดเราได้ความปลอดภัยเราได้ประสิทธิภาพเราได้สมรรถนะนะครับครบเลยคันนี้โอ้โหนะครับ คันนี้นะครับดิสเบรก4ล้อเลยดิสเบรก4ล้อยาง Primacy SUV นะครับรุ่นนี้ดีมากๆเลยคุ้มๆนะครับปี 22 จัดไปนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้สเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยเลยบริเวณแถบโครเมียมด้านข้างสวยๆนะฮะนี่ฮะความพรีเมียมแบบนี้นะครับจะมีในรุ่นขับ 4 EL เท่านั้น ไฟเบรกตรงที่ 3 มีให้ shark fin ด้านบนเสาอากาศสวยๆแบบนี้ไฟท้าย two-tone นะครับนี่ฮะดาบหลังเป็นโครเมียมโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับคันนี้นะครับเปิดได้นะครับฝาท้ายจะเปิดได้ นะครับเป็นแบบไฟฟ้า 3 แบบนะครับเปิดจากรีโมทเปิดจากกลอนไฟฟ้าด้านหลังและเปิดจากบริเวณด้านคอนโซลด้านหน้าคนขับนะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยฮะ สวยมากๆนะครับสวยเดิมเลยเซ็นเซอร์หลังมีให้กล้องถอยมีให้นะครับโช้คไฟฟ้าโช้คหลังไฟฟ้านะครับตรงนี้น็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยสวยเดิมมากครับคันนี้นะครับเนี่ยฮะสปอตเมทอาร์ชัดเจนเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับไฟท้ายสแตนเล่ชัดเจนนะครับไฟท้ายสแตนเล่เดิมแท้โรงงานแน่นอนไม่มีเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็เบาะก็พับไปได้นะครับ เบาะปรับพับได้แบบนี้ นี่นะฮะปุ๊บ นี่แหละครับใครอยากได้นะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้เอาไปใช้กัน นะครับถ้าพาเด็กๆไปด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆเดินทางกับครอบครัวนะครับอยาก5ที่นั่งก็พับเบาะขนข้าวขนของได้อยาก7ที่นั่งพับเบาะขึ้นมานะครับเด็กๆนั่งได้นี่แหละครับคันเดียวไปได้ทั้งครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวนะครับคันนี้เป็น4 wheel ด้วยคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับป้ายแดง1.6 ล้าน วันนี้ซื้อได้ในราคาครึ่งเดียวนะครับเนี่ยฮะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับคันนี้เอาไปใช้กันเลยนะครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับ CRV คุ้มค่ามากๆคันนี้ผ่อน 13,000 รายได้ 26,000 นะครับซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับเริ่มจากพวงมาลัยคันนี้ Multi Function Style Sport นะครับหุ้มหนังหรูมาก นะครับแล้วก็มี Cruise Control ให้ด้วยปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงใกล้ไกลเหมือนเดิมตามสรีระผู้ขับขี่นะครับคันนี้เลขไมล์120,000เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ60โลนะครับวิ่งไม่เยอะเลยนะครับคุ้มค่ามากๆคันนี้อุปกรณ์นะครับส่วนควบฟังก์ชันนะครับไล่เรียงกันไปเลยให้มาเยอะจริงๆครับ Airbag นะครับเท่าที่ผมเห็นตรงนี้6ใบนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับ Engine นะครับปุ่ม Start Stop Engine อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะมีเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ Traction Control มีมาให้ด้านข้างนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ Full Auto 4 บานเลย นะครับ Central Lock ล็อกกระจกต่างๆมีมาให้พับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยตรงนี้นะครับชุดลำโพงต่างๆดีมากนะครับได้ลำโพง tweeter มาด้วยด้านข้างได้เป็นงานเนี่ยครับเป็นงานพลาสติกลายไม้หรูหรามากๆนะครับตัดสลับกับสีดำสวยมากๆเลยเนี่ยฮะคันนี้สวยจริงๆครับออปชั่นดีมากๆคอนโซลบนได้เป็น soft touch นะครับได้เป็น soft touch ไล่เรียงกันไปตรงนี้เลยนะครับดีไซน์แอร์สวยมากเนี่ยฮะ สวยกริบเลยใหม่หมดเลยนะครับ CRV ให้มาดีมากๆเลยนะครับสวยคุ้มค่ามากๆแบบนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดดูตรงนี้นิดนึงนะครับเอกสารต่างๆตรงนี้นะครับเป็นรถเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตรงนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผู้ชายใช้มือเดียวป้ายแดง นี่เลยฮะเอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลยแบบนี้ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับคันนี้นะครับฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับหน้าจอได้เป็นหน้าจอติดรถมาเลยนะครับ มาตรฐานเดิมโรงงานเลย เป็นแบบทัชสกรีนพร้อม Navigation Map ด้วยนะครับ เปิดแผนที่ต่างๆได้เลย แบบนี้นะครับ พร้อมกล้องถอยเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันเพิ่มเติมคือเวลาเลี้ยวนะครับ ได้เป็นนี่ฮะ นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นมุมอับสายตานะครับ เป็นกล้องนะครับ กล้องด้านข้างเพื่อความปลอดภัย มีมาให้ด้วย โอ้โห ออปชันดีมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับแอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้ดิจิตอลออโต้ปรับได้ 7 ระดับเลยนะครับ Econ Mode โหมดประหยัดมีให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้เป็นเกียร์ CVT นะครับ ประหยัดมากๆ ตรงนี้ก็ไล่เรียงไปตั้งแต่ ตัวสปอร์ตนะครับ มีโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็จะเป็นโหมด low นะครับนี่ฮะ เป็นขับ 4 นะครับ เป็นขับ 4 full time สวยคุ้มมากๆนะครับ ด้านล่างได้เป็น นะครับ power outlet ให้ 1 จุด นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นที่วางของกระจุกกระจิกที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ ๆ เลย CRV ผมชอบนะครับ ในตระกูล Honda ตรงบริเวณพนักแขนเนี่ยเขาดีไซน์มาดีนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเลื่อนได้ ตามสรีระผู้ขับขี่เลยนะครับ แล้วก็ยกออกมาก็จะเป็นช่องวางของนะครับนี่ฮะใหญ่ ๆ ใบใหญ่ ๆ นะครับ นี่ฮะ นะครับ ปรับได้เลื่อนได้ นะครับ ที่สำคัญตรงนี้จัดไปเลย power outlet นะครับ HDMI USB charger ให้ชุดใหญ่เลย จัดเต็มไปเลยไม่มีกั๊กนะครับ ให้มาดีมากๆ นี่เลยฮะ CRV ที่สุดของความคุ้มเลยตรงนี้ก็เดินเป็นนะครับลายไม้สวยๆ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องแผนที่แบบ LED ให้ดีไซน์ดีมากๆครับ ถือว่าเป็น flagship เลยในตระกูล SUV นะของ Honda นะครับนี่ฮะคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้านบนนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ ม่านบังแดดพร้อมกระจกให้เรียบร้อย กระจกนะครับส่องหลังปรับลดแสงแบบมือ ตรงนี้ติดกล้องบันทึกให้ด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนมีให้เรียบร้อยนะครับ headroom สะอาดสะอาดเนี่ยครับกริบกริบสวยๆ ใสๆกริบกริบแบบนี้เลย นี่เลยครับเบาะนะครับสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาด ISOFIX มีให้3หมอนมีให้สวยๆ แบบนี้ CRV คันนี้เท่านี้ CRV คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใครหาอยู่ที่สุดของความคุ้มค่าเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 13,000เท่านั้นเองนะครับ เอาไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็นขุมกำลังเบนซินนะครับ 2.4 ลิตร 173 แรงม้า iVTEC นะครับความแรงความแกร่งความประหยัดไม่ต้องพูดถึงเลยครับคันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอน อุปกรณ์ส่วนควบนะครับในห้องเครื่องยนต์เนี่ยครับแห้งๆ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับชุดปั๊ม ABS marking ต่างๆ หัวโช้คต่างๆ แห้งๆ สวยๆ เดิมๆ เลยนะครับฝากระโปรงน็อตไม่มีขันไม่มีไข นี่ครับตัวบาร์โค้ดนี่ครับฝากระโปรงสวยๆ เดิมๆ เลยนะครับเดิมแท้แน่นอน คันนี้ฝากระโปรงเดิมแท้ Honda แน่นอนนะครับสวยมากๆคันนี้นะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับไม่มีแงะแกะเก่า น็อตนะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆนะครับซอกในสวยๆไม่มีขันไม่มีไข ไม่มีขยับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน มั่นใจได้เลย แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าแท้สแตนเล่แน่นอนนะครับเดิมโรงงานแบบนี้นะครับอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไข marking ต่างๆ อยู่ครบๆหมายความว่าไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยคันนี้นะครับใครหาอยู่ CRV คันนี้เท่านั้นที่ตอบโจทย์ครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV นะครับเดินทางกับครอบครัวคุ้มๆ คันเดียวจบ แนะนำคันนี้เลยครับ ออปชั่นเต็มด้วยนะครับ Honda CRV 2.4 EL นะครับเป็นรุ่นท็อปเลย 4 Wheel นะครับคันนี้ได้ปี 2019 รถมือเดียวป้ายแดงครับ เลขไมล์คันนี้110,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 60 โลเท่านั้นเอง ป้ายแดง1.6 ล้านวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 779,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 13,000รายได้ 26,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เส้นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้น วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถเก๋งสวย ๆ คันถัดไป สวยคุ้มค่า น่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ